สวัสดีทุกท่านที่เข้ารับชมวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอ แนะนำการอ่านค่า R หรือค่า resistor นะครับผม แบบชิปหรือว่าแบบ RSMD นะครับผม จะมีใส่ กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นบอร์ดวงจรต่างๆนะครับจะเป็นบอร์ดวงจรทีวีภาคจ่ายไฟทีวีหรือว่า บอร์ดเครื่องขยายเสียง power amp รถยนต์นะครับผม ปัจจุบันนี้จะนิยมใส่ RSMD หรือว่า R chip นะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กสามารถ ประหยัดแผงวงจรเพื่อว่าบ่ให้แผงวงจรมันใหญ่จนเกินไปนะครับผม ครับผมเราก็จะมาเริ่มฝึกอ่านค่า R กันนะครับผมแนะนำสำหรับ ผู้ที่รักในงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์นะครับเราต้องมาฝึกอ่านค่า R ก่อนนะครับเป็นขั้น พื้นฐานเบื้องต้นนะครับ สำหรับ RSMD ตัวนี้นะครับ เขาระบุเลข0ไว้อยู่ด้านหลังตัว R นะครับผมด้านหลัง มันเป็นโค้ดนะครับเขาเอ่นว่าโค้ดเป็นเลข0ก็จะอ่านค่าตรงๆเลยว่า R ค่า0โอห์มนะครับตัวต่อมา ก็จะเป็น ระบุโค้ดว่า CR7 นะครับ CR7 นี่ให้อ่านว่า 4.7 โอห์มนะครับผมเพราะว่าตัว R อยู่กลางจะแทนค่าเป็นจุดทศนิยมนะครับเราก็จะอ่านว่า 4.7 โอห์มนะครับ แล้วมาเบิ่งตัวต่อมานะครับผมรองลงมาก็จะเป็นโค้ด680นะครับ680นี่ จะอ่านว่า68โอห์มนะครับบ่แม่น680นะครับเพราะว่าเลข0ถ้ามาอยู่ในแถบตัวคูณนี่จะมีค่าเป็นคูณ1นะครับผมก็เท่ากับว่า68 1เป็น68นะครับอ่านว่า68โอห์มนะครับ เพราะว่าเลข0นี่ถ้ามาอยู่ในแถบตัวคูณจะมีค่าเป็นคูณ1เสมอนะครับผม แล้วเราก็จะ ไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไปนี่รองลงมานี่ก็จะระบุโค้ดว่า300นะครับ300นี่ก็เหมือนเดิมนะครับเลข0เป็นอยู่ในแถบตัวคูณก็จะมีค่าเป็นคูณ1นะครับก็จะอ่านว่า30คูณ1ก็จะเป็น30โอห์มนะครับผมก็จะอ่านว่า R ตัวนี้ค่า30โอห์มนะครับผม เลข0ถ้าอยู่ในแถบตัวคูณจะมีค่าเป็น1เสมอนะครับก็เท่ากับว่า30คูณ1ก็เท่ากับ30โอห์มนะครับผม แต่ต่อไปเราก็จะมาเบิ่งตัวต่อไปนะครับผม ก็เป็นการฝึกอ่านนะครับ ตัวนี้ก็กลับหัวนะครับผม บ่ได้พลิกบอร์ดบ่ได้เปลี่ยนบอร์ดบ่ได้หมุนบอร์ดก็จะกลับหัวในลักษณะนี้เขาก็จะอ่านแบบกลับหัวเลยนะครับผม ระบุโค้ดว่า 1R5 นะครับผมก็ให้อ่านว่า 1.5 โอห์มนะครับค่า R ตัวนี้ 1.5 โอห์มนะครับ เพราะว่าตัว R จะแทนค่าโดยจุดทศนิยมนะครับผม มาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ R ตัวนี้จะระบุโค้ดว่า 105 นะครับ 105 5อยู่ในแถบตัวคูณนะครับก็ให้แทนค่าเป็นเลข0นะครับผมเลข0 5ตัวแทนเข้าไปเลยนะครับผม เลข2หลักหน้า1กับ0นั่นเท่ากับเป็นหลัก10แล้วเท่ากับไล่ไปเลยครับร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับผม พอเพิ่ม0เข้าไป5โตนะครับผม ก็เท่ากับว่า1ล้านโอห์มนะครับ1ล้านโอห์มถ้าย่อให้มันเป็นอ่านง่ายๆนะครับเป็นก็จะเป็นหลักเมกนะครับผมก็เท่ากับว่า อ่านว่า1เมกะโอห์มนะครับ ถ้าขึ้นหลักล้านจะกลายเป็นหลักเมกนะครับผม1เมกะโอห์มนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ1เมกะโอห์มนะครับ นี่ครับ1เมกะโอห์มนะครับ105นะครับจะอ่านว่า1เมกะโอห์มนะครับ หรือย่อลงมาอ่านว่า1เมกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น รหัสโค้ด225นะครับ225เนี่ยก็เลข0 5โตนะครับตัวเลข5จะอยู่ในแถบตัวคูณ แทนค่าเข้าไปเลยครับเลข0 5โต ครับผมก็จะเป็น2,200,000โอห์มนะครับย่อลงมาเป็นหลักที่มันอ่านง่ายนะครับก็จะเป็นหลักเมกนะครับเท่ากับว่า 2.2 เมกะโอห์มนะครับผม 2.2 เมกะโอห์มนะครับผมเวลาเราอ่าน เพราะว่าเวลาเราใส่มิเตอร์วัดนะครับเราจะได้ หูว่าค่ามันยืดหรือว่าค่ามันลดนะครับผม ถ้าเราอ่านค่า R ออกนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับก็จะง่ายกับการ ที่เราจะทำการตรวจวัดเช็คนะครับผมนี่ครับมาเบิ่ง โค้ดของเขานะครับที่เราเรียนกันสมัยก่อนนะครับนี่ ดำ0น้ำตาล1แดง2ส้ม3เหลือง4เขียว5น้ำเงิน6ม่วง7เทา8ขาว9นะครับแต่ว่าจะแตกต่างหมู่อยู่คือเลข0นะครับ0นี่ ถ้าเป็น R แถบสีดำนี่ก็จะเป็นแท่นดำนี่ก็จะมีค่าเป็น0แต่ว่า ถ้ามาอยู่ในแถบตัวคูณนะครับดำนี่ถ้าอยู่ในแถบตัวคูณนะครับก็จะกลายเป็นคูณ1นะครับ ส่วนน้ำตาลก็จะแท่น0ใน1โตนะครับ แดงก็แท่น0แท่นค่า0เข้าไป2โตนะครับนี่ เราจะแท่นมาจากอ่านง่ายนะครับ สีส้มเขาก็แท่นค่าเข้าไปนะครับผม0 3โตถามว่าสีส้มอยู่ในแถบตัวคูณนะครับสำหรับ R ตัวหนอนหรือว่า R แถบสีนะครับลักษณะการอ่านก็แบบเดียวกันนะครับผมแต่ว่า RSMD เนี่ยมันจะอ่านง่ายกว่านะครับเพราะอย่างเพราะมันระบุเป็นตัวเลขเลยนะครับผม มันก็จะ อ่านง่ายกว่ากันนะครับผมจำง่ายกว่านะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะระบุโค้ดว่านะครับ104นะครับผม เลข4อยู่ตัวสุดท้ายขวามือนี่ก็จะแทนค่าเข้าไปเป็นเลข0 4โตนะครับ เลขหน้า1กับ0ก็เป็นหลัก10แล้วก็ ไล่ไปเลยครับร้อยพันหมื่นแสนนะครับเพราะว่าเขาเพิ่ม0กับ4โตก็กลายเป็นหลักแสน ก็เท่ากับว่า100,000โอห์มถ้าย่อเป็น หลัก K ให้อ่านง่ายๆก็คือว่า100K นะครับ 100K เขาจะอ่านว่า 100K นะครับผม ตัวต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นรหัสโค้ดว่า 332 นะครับ 332 นี่ เลข2ตัวท้ายนี่ขวามือสุดนี่เขาก็จะแทนค่าเลข2เป็นเลข0 2ตัวนะครับ เลขหน้าก็เลข3 2ตัวก็เป็นหลัก10แล้ว เพิ่ม0เข้าไป2ตัวก็จะกลายเป็นหลักพันนะครับ ก็จะเท่ากับว่า 3,300 โอห์มนะครับผมให้อ่านย่อลงมาเป็นหลัก K ก็เท่าว่า 3.3K นะครับผมตัวนี้จะเป็น 3.3K นะครับผม หลักการอ่านก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมส่วนตัวนี้ ก็100นะครับผมรหัสโค้ดว่า100บางท่านจะไปอ่านว่า100โอห์มบ่แม่นนะครับ ก็ให้เขาจำไว้ว่าเลข0ถ้าอยู่แถบตัวคูณตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ R chip หรือ RSMD นี่จะกลายเป็น1เสมอนะครับผมก็เท่ากับว่า10 1เป็น10ให้อ่านว่า10โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเลข0เนี่ยถ้าอยู่ในตัวสุดท้ายเป็นแถบตัวคูณก็จะกลายเป็นคูณ1ทันทีเท่ากับว่า10 1เป็น10จะอ่านว่า10โอห์มนะครับสำหรับ R ตัวนี้นะครับผม บางท่านอาจจะเข้าใจว่า100โอห์มมันบ่ใช่นะครับมันบ่แม่นนะครับนี่คือ10โอห์มนะครับ ก็จะเป็นสาระเล็กน้อยนะครับผมนี่ก็อีกตัวนึงนะครับผมนี่ตัวนี้ก็จะเป็นรหัสโค้ดว่า474นะครับผมตัวสุดท้ายเลข4เขาก็แทนค่าเข้าไปเป็นเลข0 4โตนะครับ เลข0 4โตนี่ทั้งหน้านี่ก็4กับ7นี่ก็เป็นหลัก10แล้วนะครับ10เท่ากับร้อยพันหมื่นแสน ก็เท่ากับว่า470,000 โอห์มนะครับแต่ย่อเป็นหลัก K จะเป็นหลักร้อยนะครับผมก็เท่ากับว่า 470K นะครับตัวนี้จะอ่านว่า 470K นะครับผมเวลาเฮามิเตอร์วัดเฮาจะได้รู้ว่าค่ามัน คลาดเคลื่อนมากน้อยเพียงใดเฮาก็จะได้รู้นะครับผมก็สำหรับ วิดีโอนี้ก็จะได้สาระเพียงเล็กน้อยนะครับผมนะก็สำหรับแนะนำนะครับผมสำหรับ ผู้ที่เริ่มต้น อยากจะฝึกเรียนซ่อมงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมเนาะเราก็ต้องมีพื้นฐานตัวนี้ก่อน